สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่น Mitsu by จีฟนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สมุทรสาครนะคะ เราอยู่ใกล้ๆกับ อะไรอะโรงงานอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บริษัท อักอะไรเนี่ยอักฤทธิ์เหรอรุ่งเรือง
คลิตรุ่งเรือง
อัครฤทธิ์รุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเอาเจ้าคันนี้นะคะ มาส่งเลยนะคะ FC ยืนรอกันอยู่มากมายเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่แมสก่อนไป มาเลยค่ะ นี่นะคะคันนี้ที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่นี้นะคะ คือ 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นสีที่ดุดันอีก 1 คันนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น GLX นะคะ ของเรามีแค่รุ่นเดียวนะคะสำหรับ 4 ประตู คันนี้นะคะเราไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะทำแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้านะคะ เราใส่เป็นตัวอักษร Triton สีแดงนะคะ เข้าไปให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเราใส่ชุดแต่งจากร้านS Sporty นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง S Sport 1นะคะ ก็จะมีครอบกระจังหน้าดำแดงนะคะ ครอบคิ้วกันชนสีดำเงา แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ถัดมาค่ะด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างเรามีล้อแม็กให้เลือกนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ในโปรนะคะ พี่ก็ยังเป็นคนใจดีแถมให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กใบพัดนะคะ ตัวนี้เป็นใบพัด 7 ก้านนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าสีโครเมียม ตัวดุมนะคะเป็น Emotion นะคะ ตัวนี้มันมากับตัวแม็กนะคะ ลูกค้าไม่สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็น็อตลูกค้าเลือกได้เลือกเป็นสีแดง แล้วก็ครอบเบรกหรือครอบคาลิเปอร์สีแดง ส่วนสเปคยางหรือซีรีส์ยางนะคะ พี่จัดมาให้ก็คือ 245/45 นะคะ เป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่า ไม่บางไปแล้วก็ไม่หนาไปนะคะ อันนี้ถือว่ากำลังดีนะคะ เดี๋ยวเก็บแว่นก่อน <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นถัดมาด้านข้างนะคะ มีครอบกระจกมองข้าง ครอบเสาอากาศให้ แล้วก็ เสาบีนะคะ เราก็ใส่เข้ามาให้แล้วนะคะ คันนี้ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันสักนิดหนึ่ง ตากล้องเดินมาก่อนเลยไหม <laughs> มาเลยค่ะ อุ้ยตรงนี้ดอกไม้สวยมากเลยนะ เพราะว่าแบบเหมือนเขาปลูกไว้ นี่ ดอกไม้สวยๆเหมาะกับอะไร เหมาะกับเซลล์เถื่อนๆอย่างเรา หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> เรามาดูรถต่อเลย นี่ค่ะ ภายในนะคะ เราเปลี่ยนจอมาให้แล้วนะคะ จออันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะคะ แต่ว่าพีก็แถมให้นะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีหัวเกียร์ไทเทให้นะคะ แล้วก็ผ้ายางนะคะ ปูพื้นพรมนะคะ เราแถมให้ครบจบเลยนะคะ สังเกตดูได้นะคะ รถที่ซื้อจากเรานะคะ ส่วนใหญ่คือเรียบร้อยสวยงามหมดนะคะ เพราะว่าคนหน้าตาดีๆ ก็ทำตัวดีๆ ทำรถดีๆ <laughs> แค่นั้นแหละไม่มีอะไร ถัดมาด้านข้างค่ะ บนหลังคานะคะ เรามีแก๊ปหลังคามาให้พร้อมกับ sport bar ด้านข้างนะคะ แนบแบบนี้เลยนะคะ มาเลย ส่วนคันนี้นะคะ เราบอกแล้วว่ามีสเกิร์ตรอบคันก็จะมีสเกิร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ เห็นไหม คันนี้เราโหลดมาที่ หลังหนึ่งนะคะ เอาจริงๆ Triton เนี่ยโหลดแค่หลังหนึ่งนี่ก็คือสวยแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคันนี้ที่มีด้วยนะคะ ก็คือท่อปลายไดนั่นเองเราให้ทั้งเส้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าเจ้าของรถกันดีกว่าไป ร้อนแล้ว <laughs> มาค่ะ มาค่ะ ทั้งคู่เลย ด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะเอาผู้หญิงกันชื่ออะไรคะ
วาสนาค่ะ
คุณวาสนาชื่อเล่นดีกว่าค่ะ
วาดค่ะ
คุณวาดแล้วก็ตัวเองค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อตุมตามครับ
คุณตุมตาม คุณตุมตามเป็นไงบ้างวันนี้เห็นรถสวยไหม
สวยครับสวย
สวยมากไหม
สวยมากครับถูกใจ
แล้วเซลล์สวยไหม
เสือก็สวยครับ
แหมคุณวาดอยู่ข้างๆนะ
เซลน่ารักค่ะ
แล้วคุณวาดอะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เห็นรถแล้ว
สวยค่ะพี่ถูกใจเลย
สวยแล้วถูกใจ
ใช่
อ๋อ แนะนำเอ้ยถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกมาออกมิตซูกับอีฟอะคะทั้งๆที่แถวนี้ก็มี
อุ้ยติดตามนานมากเลยค่ะ
ติดตามนานมากประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ใช่เป็นปีเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เป็นปีเลย โอ้นานเหมือนกันเนาะดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ชอบอะไรอะคะทำไมถึงซื้อด้วยกัน
แต่งรถสวยค่ะพี่
แต่งรถสวย
ใช่
จริงๆถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
แต่งรถสวยนี่ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่อีฟนะ แต่จริงๆคืออีฟตามใจลูกค้า ก็คือส่วนใหญ่รถที่สวยคือตามใจลูกค้าไง ก็คือจะแนะนำให้แล้วก็ลูกค้าก็เป็นคนเลือก ใช่ไหมอย่างล้อแม็กนี่คุณตุมตามเป็นคนเลือกใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ก็เลือกเป็นใบพัด แล้วคุณตุมตามอะคะทำไมถึงมาซื้อกับอีฟ
ก็ปรึกษากับแฟนครับว่าเออพี่แต่งรถสวยครับ
ค่ะ น่าจะออกง่าย
ครับผม
ก็เลยมาซื้อกับอีฟ
ครับ
ถ้าตอบเซลล์สวยหน่อยนี่จะแถมของแถมให้เพิ่มเลย
เซลก็สวย
วันนี้ขอบคุณคุณว่าแล้วก็คุณตุมตามนะคะ ใครอยากจะได้รถแบบคุณตุมตามหรือคุณว่านะคะ แบบนี้ออกง่ายเนาะแล้วก็ได้จริงนะคะ ลูกค้าก็โทรหาพีฟได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพีฟเอาไปส่งถึงหน้าบ้านเลย อย่างคุณตุมตามคุณว่านี่ไม่เคยไปโชว์รูมเลยนะบอกก่อนนะคะ เรามาทำเรื่องแล้วก็มาส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องลางานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ขอไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ